คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด ปลาวาฬเกยตุ้ย He isn't my friend บทที่ 7 ปลาวาฬ พลาด ผมลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าด้วยความรู้สึกมึนหัว ปวดสมองตุบๆจนไม่สามารถลุกขึ้นนั่งได้ เลยหลับตานิ่งค้างอยู่สักพัก ก็จะลืมตามองฝ้าเพดานที่มีหยางใจกำลังปลิวเบาๆไปตามแรงลมที่พัดผ่านเข้ามาทางระเบียง ซึ่งไอ้เจ้าของห้องมันคงเปิดเอาไว้ เมื่อรู้สึกว่าตัวเองเริ่มอาการดีขึ้นบ้างแล้ว ก็ค่อยๆพยุงตัวเองลุกขึ้นนั่ง ความรู้สึกแรกหลังจากที่ลุกขึ้นมานั่งได้ ก็คือปวดเมื่อยไปทั่วทั้งตัว คงเป็นเพราะทั้งคืน ผมนอนอยู่บนพื้นกระเบื้องเย็นๆ หัวก็ไม่มีหมอนรองด้วย ไอ้หาตุ้ยแม่งโคตรจะใจหยาบเลย จะหาหมอนมารองคอให้กูหนุนหน่อยก็ไม่ได้ ไอ้คนใจไม้ไส้ระกำ แต่จริงๆไส้มันม่วงก็อร่อยดีนะ มันใช่เรื่องจะมาเล่นไหมเนี่ย เอ้าไอ้ตุ้ยทำไมมึงปากแตกวะนั่น หันไปมองหน้าไอ้คนที่นั่งอยู่บนเตียงกำลังมองมาที่ผม ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นรอยช้ำบนปากของมัน ไม่ได้ช้ำอย่างเดียวเหมือนจะเจอด้วย เห็นแล้วเหมือนโดนต่อยมากกว่าไปจูบกับสาวมาแน่ๆ แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นเพราะจูบก็คงจะเป็นจูบที่รุนแรงไม่น้อย ถามไม่ตอบด้วยหยิงนะเดี๋ยวเนี้ย แบบปากใส่แม่งเลย ไอ้คนโดนผมว่ามันมองกลับมาด้วยแววตากวนตีนมาก จะลุกขึ้นไปตบให้ตากลับ แต่สภาพตัวเองตอนนี้ก็ไม่ไหวจริงๆ สมองก็น่าจะยังกองรวมกันอยู่ฝั่งซ้ายชัวร์เพราะตอนนี้รู้สึกโลกมันเอียง ก่อนว่าจะพูดอะไรบางอย่างให้ผมได้งงงวย
ดูสภาพหน้าตัวเองก่อนเถอะ ค่อยมาถามกู
จนต้องพยายามยันตัวเองลุกขึ้นอย่างยากลำบาก เซแล้วเซอีก จนอยากจะนั่งลงไปที่พื้น แต่ก็ต้องสงสัยในคำพูดของมัน เลยพยายามพยุงตัวเดินช้าๆ ไปที่หน้ากระจก เพื่อไปส่องดูใบหน้าแสนล้ำค่าของตัวเอง แต่แล้วก็ต้องตกใจกับสิ่งที่ได้เห็น ใบหน้าแสนเรียบเนียน ตอนนี้มีคนฝากรอยตีนเอาไว้ และจากที่ดูขนาดแล้วก็คงจะไม่พ้นเบอร์ 42 ซึ่งเป็นของใครไปไม่ได้เลยนอกจาก ไอ้เฮียตุ้ย
ไอ้หน้าส้นตีน
เออ กูรู้แล้ว ไม่ต้องย้ำได้ไหมไอ้ห่านี่ มึงแกล้งกูทำไมไอ้สัตว์ตุ้ย 1 2 3 4 โอ้โหมาครบ5 นิ้วเลยว่ะแม่ง ยกนิ้วชี้จิ้มไปตามรูปประทับรอยนิ้วบนใบหน้า นับจำนวนดูว่าไอ้หาตุ้ยมันนิ้วครบหรือนิ้วเกินไปไหมถ้ามันขาดไปสักนิ้วกูจะได้ล้อมึงได้ว่าไอ้ด้วน แต่นับแล้วก็พบว่าครบตามจำนวนซึ่งต้องยอมรับในความสามารถมันจริงๆ จะปรบมือให้นะแต่ตอนนี้มึนหัวอยู่มึงรอดนะไอ้เหี้ย
จำไม่ได้เลยไงว่ามึงทำเหี้ยอะไรใส่กู
เสียงของเจ้าของรอยเท้าบนใบหน้าพูดแทรกความคิดของผมขึ้นมา ผมทำได้เพียงส่ายหัวด้วยความมึนงงก็จะทิ้งตัวนั่งลงบนพื้นเพราะตอนนี้พยุงร่างตัวเองไม่ไหวแล้ว
อยากจำได้ไหมว่ามึงทำเหี้ยอะไรกู
เออดิไอสัตว์ปวดหัวมากเลยเอ้ยเจ็บหัวด้านหลังด้วยอ่ะเนี่ย
ได้
ไอคนที่นั่งอยู่บนที่นอนลุกขึ้นเดินมาหาผมทันทีที่มันได้คำตอบ เจ้าตัวเดินมานั่งยองๆลงตรงหน้าจากนั้นก็ใช้มือรั้งปลายคางผมเชิดขึ้น ก่อนจะทำเรื่องน่าตกใจจนผมทำตัวไม่ถูกมันกระแทกปากลงมาบนปากของผมด้วยความเร็ว บดริมฝีปากของมันลงมาหนักๆจนผมรู้สึกเจ็บเลยเริ่มขยับตัวเพื่อจะหนีแต่ก็ทำไม่ได้ ผมเรียกสติตัวเองกลับมาหลังจากงุนงงสับสน พยายามขัดขืนแต่ก็เพราะมันยังมึนหัวอยู่เลยทำอะไรไม่ได้นัก ยิ่งในตอนนี้ไอ้ตุ้ยมันทิ้งตัวลงมาทับจนผมหงายหลังไปนอนกองอยู่บนพื้น มันรวบแขนทั้งสองข้างของผมตึงไว้บนเหนือหัวแล้วทิ้งน้ำหนักตัวทับลงบนตัวผมเพื่อไม่ให้ขยับหนีได้ ปากก็บดเบียดหนักขึ้นจนรู้สึกเจ็บ
จำได้หรือยังไอ้สัตว์
มึงทำเฮ่อะไรเนี่ยเฮ้ย ผมยังไม่ทันได้ด่ามันจบ ไอ้ตุ้ยก็กดปากลงมาอีกครั้งมันดูดเม้มริมฝีปากล่างของผมหนักๆใช้ฟันกัดจนรู้สึกเจ็บจี๊ด มือทั้งสองข้างของผมยังคงถูกตรึงเอาไว้เหนือหัวด้วยมือของมัน ไอ้คนด้านบนก็ยังคงพยายามบดเบียดจูบเม้มริมฝีปากไม่หยุด จากรุนแรงค่อยๆเปลี่ยนเป็นอ่อนโยน และเอาความรู้สึกประหลาดเกิดขึ้นกับผมเกิดความวูบโหวงในช่องท้อง รู้สึกวิววิวตรงหัวใจ จากที่ขัดขืนเริ่มกลายเป็นคล้อยตามอีกคนไปด้วย ผมเริ่มจูบต่อไปรับเอียงหน้าปรับมุมเพื่อให้ถนัดมากขึ้น แต่ทั้งสองข้างปิดลงเคลิบเคลิ้มไปกับการถูกรุกล้ำ เผลอตัวเผยอปากรับลิ้นร้อนของอีกคนให้แทรกเข้ามาในโพรงปาก มือที่ถูกตึงไว้ก่อนหน้านี้ถูกปล่อยให้เป็นอิสระแต่ผมไร้ซึ่งเรี่ยวแรงจะขยับออกและร่างหนักๆของไอ้ตุ้ยทิ้งตัวลงมาทาบทับจนรับรู้ได้ถึงความเผาร้อนของผิวเนื้อ ยิ่งสร้างความรู้สึกปั่นป่วนให้กันมากขึ้นไปอีก ยิ่งเป็นในตอนที่ลิ้นของเราได้สัมผัสกันเป็นครั้งแรก หัวใจของผมสั่นหนักก่อนจะกระหน่ำเต้นรุนแรงแรงพอๆกับหัวใจของคนด้านบนที่มือของผมยกขึ้นไปวางทาบอกของมันอย่างไม่รู้ตัว และคงไม่ต่างจากมือของอีกคนเลยสักนิดที่ตอนนี้ลูบไล้อยู่ที่หน้าท้องของผม เจ้าตัวสอดมือเข้าใต้เสื้อยืดตัวบางที่ผมใส่อยู่ สัมผัสฝ่ามือเผาร้อนบนผิวกายที่อุณหภูมิไม่ต่างกัน ปลดปล่อยเสียงครางออกมาอย่างไม่รู้ตัวเมื่อนิ้วเรียวของคนด้านบนลากผ่านยอดอกแข็งตั้ง กลางลำตัวตอนนี้ตื่นเต้นจนแข็งตึง เบียดบดอยู่กับเขาอีกคนที่ตื่นตัวพอกัน ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น แต่ผมรับรู้ได้ทุกสัมผัสที่ไอ้ตุ้ยมันกำลังทำอยู่ และแปลกใจตัวเองที่ไม่นึกรังเกียจและขัดขืนให้มากกว่านี้ กลับกลายเป็นยินยอมแต่โดยดี ริมฝีปากของเราละออกจากกันหลังจากที่ลมหายใจเริ่มหมดลง เสียงครางน่าอายสอดประสานกันน่าฟังอย่างประหลาด ก่อนที่คนด้านบนจะหยุดการกระทำแล้วจ้องมองมาที่หน้าของผมด้วยแววตาหยาดเยิ้ม ดวงตาของไอ้ตุ้ยในตอนนี้ชวนมองอย่างห้ามไม่อยู่ เราเลยได้สบตากันนิ่งค้างอยู่อย่างนั้นผมรู้ว่าความรู้สึกของมันกับผมในตอนนี้มาไกลมากแล้ว ถ้าหากยังคงอยู่ในท่าทางล่อแหลมแบบนี้อีกสักพัก มันคงจะไม่สามารถหยุดได้อีก
ต่อไหม
สัตว์ อึ้งกับคำถามของไอ้คนตาเยิ้ม ก่อนจะยกมือยันอกของมันแรงๆ เพื่อให้หลุดออกไปจากบนตัวหัวใจและร่างกายตอนนี้ยังสั่นไม่หยุด แต่ความรู้สึกนึกคิดกลับมาจนจะครบ 100% แล้วผมว่าเรากำลังทำเรื่องผิดอยู่นะ ผิดเหี้ยๆอะไรด้วยซ้ำ แม้ว่าตอนนี้ผมจำเรื่องเมื่อคืนได้ทั้งหมดแล้วแต่นั่น ก็เป็นเพราะผมเมาถึงได้ทำอะไรบ้าๆและทำอะไรแบบนั้นลงไป
<laughs> เหี้ยมาก <laughs>
มองหน้าไอ้คนที่นอนอยู่ข้างๆกัน มันหัวเราะออกมาเสียงดังอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ขำจนตัวงอเพราะกับพ่นคำหยาบไปเรื่อย ผมเองก็ไม่ต่างกันเลย แม่งโคตรเหี้ยเลย
เป็นไงวะได้คำตอบแล้วหรือยัง
ฮะ คำตอบเหี้ยอะไรอีกอะ
คำตอบของคำถามมึงไง
ไอ้ตุ้ยขยับหัวนอนตะแคงหันหน้ามาทางผม ใช้แขนข้างขวารองใต้คอตัวเอง แขนอีกข้างเลื่อนมาที่หน้าผม แล้วใช้นิ้วชี้ของมันจิ้มปากผมแรงๆ 2-3 ที
จูบกับผู้ชายแล้วรู้สึกยังไงวะ
ฮะไอสัตว์นี่ ถามเหี้ยอะไรของมึงอะ
ก็ถามเหมือนที่มึงถามกูไงตอนเนี้ยกูได้คำตอบแล้วนะ
เรื่องของมึงเถอะ
ไม่อยากรู้คำตอบแล้วเหรอวะ
ไม่อยากรู้หรอกนะไอ้เพื่อนเหี้ย กับคนเมามันก็ยังจะเอามาเก็บเป็นความจริงเป็นจังนะไม่เว้ย
แต่กูอยากบอก
แต่กูไม่อยากฟังอะเอ้ยไอ้เหี้ยตุ้ย โดนมือหนักๆของคนข้างกายรั้งเอาไว้ในตอนที่พยายามจะลุกขึ้นเพื่อหนีออกจากตรงนี้ ก่อนที่มันจะลุกขึ้นมานั่งครอบบนตัวผมอีกครั้ง เย้ยลงมาจากตัวกูมึงจะทำหาอะไรเนี่ย
จะบอกความรู้สึกกับมึงไง
ไอ้สัตว์ตุ้ย กูไม่เล่นแล้วนะเว้ยยกมือดันหน้าไอ้คนด้านบนที่ทำท่าจะก้มลงมาหากัน แต่เพราะร่างกายยังไม่เต็มร้อยเลยโดนไอ้เพื่อนหื่นกระชากมือออกไปวางไว้ที่พื้นข้างลำตัว ก่อนที่มันจะใช้เข่าทั้งสองข้างหนีบเอาไว้ไม่ให้ผมขยับหนี
จะฟังดีๆหรืออยากให้พิสูจน์อีกที
มึงจะบ้าหรือไงวะไหนบอกขนลุกกับคำถามกูไงไอสัตว์นี่ตอนถามบอกแค่คิดก็จะขนลุกแล้วทีนี้มาบอกว่าจะพิสูจน์อีกที พิสูจน์กับผีในห้องมึงเถอะกูเนี่ยขนลุกจะทนไม่ไหวแล้ว
ตอนแรกก็คิดว่ามันคงจะขยะแขยงแต่พอทำจริงแล้วก็
อย่าหาพูดกูไม่อยากฟัง
โหน้องปลาวาฬมีการหน้าแดงด้วยอ่ะ
ไอ้คนกวนตีนมาใช้นิ้วจิ้มลงมาบนแก้มของผมแล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงกวนตีนอย่างสุดซึ้ง รอก่อนเถอะนะถ้ากูหลุดออกไปได้เมื่อไหร่แล้วก็กูจะฝากรอยตีนไว้บนหน้ามึงทั้งสองตีเลย ปล่อยปล่อยได้แล้วไอ้เหี้ยกูปวดขี้
ปวดขี้หรือจะไป
มันพูดออกมาด้วยท่าทางกวนๆ ก็จะเลือกสายตาลงต่ำไปที่กลางลำตัวดื้อรั้นของผม และที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือกูก็มองตามสายตาของมันด้วยไงไอ้สัตว์แม่งเอ้ย ตกใจก็ไม่ใช่จะเห็นว่าของตัวเองตื่นอยู่นะแต่ตกใจที่เห็นของไอ้หาตุ้ยกำลังชี้หน้ากันอยู่ แม้มันจะยังหลบอยู่หลังบ็อกเซอร์ก็เถอะนะแต่แม่งชี้หน้าไม่พอวางเบียดกับกูของกูอีกนี่มึงตั้งใจจะวัดขนาดกับกูใช่ไหมเนี่ย ได้ไอ้ตุ้ยมึงได้
เบบี้ปลาวาฬ
บี้พ่อมึงสิ
<laughs> เขินเหรอวะเห็นมาตั้งแต่อันเท่านี้แล้ว
เท่านี้คำพูดของมันก็ไม่เจ็บเท่านิ้วก้อยที่ถูกยกขึ้นมายืนยันคำพูดมึงมันคนร้ายๆที่ร้ายจนเกินคำว่าเลว ของมันก็เท่าเนี้ยเหมือนกันนั่นแหละไอ้เมื่อก่อนอะเล็กกว่าของกูอีกเท่าหนอนแมลงวันเลยไอ้ห่าพอโตมาใหญ่กว่ากูนิดหน่อยแม่งมันก็ใหญ่กว่ากูเยอะเลยนี่หว่า ทำมาโชว์นะไอ้เลวยกกำลังห้ากวนตีนะไอ้เหี้ยนี่ปล่อยกูได้แล้วอึดอัด
จะปล่อยก็ได้แต่ขอบอกความรู้สึกก่อน
นี่มันยังไม่จบเรื่องนี้อีกแล้ววะเนี่ย จะผูกใจเจ็บอะไรกันนักกันหนากับอีกแค่คนอกหักรักช้ำแล้วก็ทำเรื่องไร้สาระลงไป จะมาบอกก็มาบอกมาเร็วๆกูปวดขี้เร็วๆ ไอ้ตุ้ย ตกใจจนต้องรีบหลับตาเมื่อไอ้คนด้านบนมันโน้มหน้าลงมาจนใกล้ ลมหายใจผ่าร้อนเป่าลดลงบนหน้าผมจะเผลอกั้นหายใจอย่างลืมตัว ได้ยินเสียงหัวเราะ <laughs> ดูชอบใจกับท่าทางของผมจากไอ้คนด้านบนเบาๆก่อนที่ลมหายใจผ่าร้อนจะเลียตาไปอยู่ที่ข้างหู
มึงจูบได้ห่วยแตกมากมิน่าล่ะถึงโดนเมียทิ้ง
ไอ้สัตว์ตุ้ย วีผลัก
<laughs>
ไอ้คนโอ้ย โมโหจนนึกคำด่าไม่ออก จูบกูหนักขนาดนั้นแล้วก็มาบอกว่ากูจูบไม่เป็นจนโดนทิ้งมันน่าโมโหน้อยที่ไหนกันเล่าแถมแม่งโดนกูผลักจนหงายหลังก็ยังหัวเราะได้อีก นี่มึงบ้าหรือไงวะไอ้ชาย ไอ้มั่วไอ้คนเอาไปทั่วใครจะไปซ้ำส่อนกับมึงอ่ะไอ้คนไม่มีหัวใจไอ้คนเลวระยำส้มตำน้ำตกโอ้ยโมโหย รอก่อนนะเว้ยเดี๋ยวกูจะเอาคืนให้สาสมเลยไอ้แม่งเอ้ย พายุตัวเองลุกขึ้นเดินปึ้งปังปึ้งปังลากผ้าเช็ดตัวเข้าห้องน้ำ โมโหไอ้คนเลวข้างนอกไม่พอยังต้องมาโมโหไอ้ปลาวาฬน้อยที่ยังไม่เลิกผงกหัวอีก มึงจะหืนอะไรกันนักกันหนาเล่าเนี่ยไอ้เดือยปลาวาฬ มึงต้องรู้ตัวนะว่าไม่ควรตื่นเพราะจูบกับไอ้ผู้ชายชั่วคนนั้น ไอ้ตุ้ยโอ้ย แม่งเอ้ยทำไมตอนจบหน้าแม่งต้องลอยมาด้วยเนี่ย
เลิกเรียกชื่อกูได้แล้วไอ้เหี้ยขนลุก
เฮ้ยไอ้ชั่ว เช้าวันอาทิตย์หลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านกันเมื่อวันก่อน หลังจากบทพิสูจน์บ้าบอคอแตกอะไรของไอ้หาตุ้ยมันจบลง ด้วยการที่ผมไม่คุยกับมันเลยตั้งแต่ตอนนั้นจนมาถึงวันนี้ ผมพยายามเลือกที่จะเจอกับมันโดยการหนีไปบ้านไอ้น็อตเพื่อสมัยเรียนมัธยมเมื่อวานทั้งวัน กลับมาถึงบ้านก็ 4-5 ทุ่มพร้อมเข้านอนแล้วจะให้พูดตามความจริงผมกำลังรู้สึกกระดากไม่ใช่อายนะแต่กระดากใจที่เราทำอะไรแบบนั้นลงไป สัมผัสว่าวามที่รับมันดีเกินกว่าที่ใจจะรับได้ ดีเกินกว่าที่เคยได้สัมผัสมาทั้งชีวิต อันนี้ผมไม่ได้พูดเวอร์เกินจริง เพียงแต่เป็นเพราะใจรู้สึกแตกต่างจากตอนที่ผมเป็นฝ่ายควบคุมเกมกับคนรักที่ผ่านมา การถูกปลุกเร้าและโดนควบคุมมันสร้างความแปลกใหม่จนใจอยากจะลิ้มลอง อีกอย่างคงเพราะไอ้ตุ้ยมันช่ำชองกับเรื่องพวกนี้ด้วยเลยไม่ใช่เรื่องยากที่มันจะโน้มน้าวให้คล้อยตาม
พี่วานแม่ให้มาตามลงไปข้างล่าง จะใช้ไปซื้อของนะ
เออเดี๋ยวลงไป ตอบกลับน้องสาวคนเล็กที่ตะโกนเสียงดังอยู่หน้าประตูห้องเรียกสมองที่กำลังคิดฟุ้งซ่านให้หยุดลงไปในทันที ผมพยุงตัวเองลุกขึ้นจากที่นอนเพื่อเข้าไปในห้องน้ำ จัดการธุระส่วนตัวจนเรียบร้อยแล้วลงไปหาแม่ที่ชั้นล่างของบ้านตามที่น้องสาวขึ้นมาตาม บ้านของผมอยู่ในจังหวัดเดียวกันกับมหาลัย เพียงแต่ต่างอำเภอและระยะทางไกลพอสมควร เลยทำให้ผมเลือกที่จะไปพักอยู่ที่หอ จะกลับก็วันเสาร์อาทิตย์หรือบางทีก็เป็นช่วงวันหยุดยาวแบบอาทิตย์นี้ผมเดินลงมาจากชั้นบนเพื่อเข้าไปหาแม่ที่ตอนนี้น่าจะยังทำกับข้าวอยู่ในครัวเพราะกลิ่นอาหารลอยออกมาจากถึงตรงนี้และด้วยเวลานี้ยังเป็นเวลาเช้า เช้าที่แบบว่าเพิ่งจะ 6:30เองอะเช้าไหมล่ะ แม่ลูกชายคนหล่อพ่อไม่หล่อมาแล้วเอ้ยไอ้เจ้าปาวานลงมาก็เล่นพ่อตัวเองเลยนะเนี่ย <laughs> อยู่ด้วยเหรอครับพ่อหันไปยิ้มแย่ๆให้พ่อที่นั่งหลบมุมอ่านหนังสือพิมพ์พร้อมจิบกาแฟยามเช้าอยู่ ผมที่เดินเข้ามากอดแม่หวังเอาหน้าโชว์ว่าแม่สวยเลยได้ลูกชายหล่อเลยทำได้แค่ซุกหน้าลงบนไหล่อย่างออดอ้อน แม่เองก็ยกมือขึ้นมาลูบหัวเบาๆก็จะหมุนตัวหันมาคุยกัน
จะบอกว่าหล่อเพราะแม่สวยใช่ไหม
เอ๊ะรู้ใจจังมาหอมทีซี่คนสวย
ทะเลนนั่นเรา
คนสวยประจำบ้านบนอย่างไม่จริงจังนักก็จะเอียงแก้มมาให้ผมหอมอย่างที่ขอไป จากนั้นก็หยิบเอากระดาษโน้ต ซึ่งน่าจะเป็นใบรายการซื้อของตามที่ใช้ให้เจ้านีโม่ขึ้นไปเรียกผม
ไปรถตุ้ยนะลูก ตุ้ยรออยู่แล้ว
อ้าวแม่ทำไมไม่ให้วานขับรถไปเองอ่ะ
รถพ่อเอาเข้าอู่ ได้ค่ำๆนอน
โอ้ย อะไรกันวะเนี่ย
พูดว่ากับแม่ได้หรือไงเรา เดี๋ยวจะโดนตีปาก
เผลอตัวพูดออกไปอย่างไม่ได้คิดจนเกือบโดนฝ่ามือพิฆาตจากแม่ที่ยกขึ้นเตรียมฟาดปากกันเต็มที่ผมเลยต้องรีบถอยรถไปยืนชิดประตูยกมือไหว้งามๆเพื่อเป็นการขอขมา ขอโทษครับหวานแค่วะกับตัวเองเฉยๆครับเฮ้ยไปได้แล้วจ้ะวานยืนเล่นอยู่ได้ไปพ่อจะสวีทกับแม่ใช่ไหมล่ะไล่ลูกแบบนี้ เออรู้ใจนะเนี่ยเอาไปเอาทิป20 บาทไป กราบงามๆยกมือไหว้พ่อพร้อมกับรับเงินแบงค์20แล้วหมุนตัวเดินออกมาจากครัวเพื่อปล่อยให้พ่อกับแม่ได้สวีทคิดกิ้วกันสองคน เอ๊ะทำไมต้องไปกับมันด้วยวะ แต่ก็ยังไม่วายจะบ่นกับตัวเองไปตลอดทางจนมาถึงหน้าบ้าน ผมยังไม่อยากเจอหน้ามันเลยให้ตายสิ ไม่รู้ว่าไอ้คนหน้าด้านมันจะแกล้งเย้าอะไรให้ได้หงุดหงิดอีก คือผมไม่ได้คิดไปเองหรือคิดเผื่อนะเพราะไอ้ตุ้ยแม่งชอบทำแบบนั้นจริงๆ ก็คิดดูนะตอนเดินทางกลับบ้านเมื่อวันก่อนผมไม่ได้คุยกับมันก็ใช่ว่ามันจะไม่คุยกับผมเสียที่ไหน แม่งพูดมากจนน่ารำคาญแถมยังแหกปากแปลกเพลงร้องโหยหวนจนหน่วงหูกูไปอีก คนดีๆเขาไม่ทำกันหรอกแบบเนี้ยมีแต่คนบ้าแบบมันเท่านั้นแหละที่ทำ
หน้าแดงอีกแล้วเขินพี่ละจ้าเบบี้ปลาวาฬ
เอ้ยอุ้ยใครมันดึงหน้าสัตว์ลามก ไอคนขับรถหื่นกามแม่งยื่นมือมาจิ้มหน้าขาผมเฉียดปลาวาฬน้อยไปนิดเดียวเท่านั้น และมันยังพูดแบบนั้นออกมาหน้าตาเฉยอีก ผมที่ไม่อยากคุยกับแม่งเลยอดที่จะตะโกนด่ากลับไปไม่ได้ ตอนนั้นอยากจะลงจากรถให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยแต่ก็ไม่อยากจะรอรถประจำทางที่นานๆจะมาทีก็เลยต้องอดทนที่จะไม่กระทืบคนขับให้ตายคาตีนไปก่อน แกกลับหนีแม่งเลยละกัน มารู้ตัวอีกทีก็ตอนถึงบ้าน จากที่จะแค่แกล้งหลับกลายเป็นเผลอหลับไปจริงๆตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือตอนลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วตัวเองก็นอนตื่นอยู่คนเดียวในรถโดยที่รถนั่นจอดอยู่ใต้ต้นตะขบหน้าบ้านไอ้เหี้ยตุ้ยเปิดกระจกให้ด้วยนะไอ้สัตว์ต้องขอบใจมึงไหมเนี่ยที่กลัวกูหายใจไม่ออกแต่ก็ไม่กลัวยุงลากกูไปแดก มันเลวใช่ปะเนี่ย ทิ้งคนที่มึงเพิ่งจะจูบเมื่อเช้าให้นอนตากยุงไอ้คนชั่วไม่ช้าชั่วเร็วยิ่งกว่าเน็ต 5G มาแล้วเหรอลูกตุ้ยนุ้ยกำลังรออยู่เลย สวัสดีครับแม่ ยกมือไหว้แม่ไอ้ตุ้ยที่นับถือเหมือนแม่ตัวเอง หลังจากที่เดินเข้ามาในรั้วบ้านมาแล้วประตูรั้วบ้านสีแดงเลือดหมูถูกเปิดแง้มเอาไว้เหมือนเช่นทุกครั้ง บ้านของไอ้ตุ้ยกับบ้านของผมเป็นบ้านปูนสองชั้น ปลูกคล้ายๆกันต่างกันตรงประตูทางเข้าไปในตัวบ้านของบ้านผมอยู่ฝั่งขวา แต่ของบ้านไอ้ตุ้ยอยู่ตรงกลาง และการตกแต่งภายในนิดหน่อย
มาแล้วเหรอวะ
ไม่ตอบอะไรกลับไปเพราะยังไม่อยากคุยกับมันมากนัก แค่ต้องมาเห็นหน้าก็นายใจจะแย่อยู่แล้ว แม้ว่ากูนั้นจะเป็นคนเริ่มเรื่องบ้าบอนั่นเอง แต่ก็ใช่ว่าจะทำใจยอมรับได้ว่าจูบกับคนสำส่อนแบบมัน
ไปเลยปะ
เราตัดริบบิ้นก่อนไหมล่ะไอ้สัตว์
เลี้ยวกลาด
คุย
ใหญ่
ไอ้เฮีย แม่งเฮียมากๆพูดออกมาสักภาพวันวาลอยเข้าหัวกูเลย ถ้ามันยังพูดอย่างเดียวที่ผมจะยังไม่โมโหจนตัวสั่นได้ขนาดนี้ แต่แม่งพูดพร้อมยกนิ้วกลางมาแย่รูจมูกกูอีกนี่ดิ ไม่ให้โมโหจะไหวไหมเนี่ย ยัยมันเจ็บนะไอ้ตุ้ย
ขอโทษนะเบบีของพี่มันใหญ่
แม่งเอ้ย เตือนดีออกมาด้วยความหัวเสียไม่เข้าใจและอ่อนเพลียกับความเลวร้ายของมันมาก มันจะต้องมาโชว์ความใหญ่โตกันกลางบ้านแบบนี้ได้ยังไงวะเนี่ย แต่กูจะไปซื้อยาเพิ่มขนาดฉีดกระตุ้นและทำแม่งทุกอย่างให้ใหญ่แล้วเอาไปฟาดหน้ามึงเองมึงคอยดูมึงคอยดูไอสัตว์ตุ้ยมึงคอยดูกู ไปก่อนนะครับแม่ ไปกันดีๆนะจ๊ะ บอกลาแม่ของไอ้ลามกยิ่งกว่าเปรตและออกมายืนรอมันอยู่ใต้ต้นตะขบเพื่อเก็บลูกสุกกินแก้หงุดหงิด เขาบอกว่ากินของหวานแล้วจะดุเอ้ยจะอารมณ์ดีขึ้น ลูกตะขบสีแดงสุกๆหวานๆเจี๊ยบขนาดเนี้ยคงจะช่วยให้กูอารมณ์ดีขึ้นมาบ้างใช่ไหม
ขึ้นรถดิเบบี
เลิกเรียกกูแบบนี้ได้ละไอ้เหี้ยตุ้ย
ไม่ให้เรียกเบบีจะให้เรียกหนอนหรือไง
เฮ้ยได้ยังไงบ้านพ่อมึงสิ
แม่ไอ้วานบอกว่าบ้านพ่อ
ไอ้ซัดตอนนี้บอกเลยแดกตะขบทั้งใบทั้งต้นไปด้วยกูก็คงไม่หายหงุดหงิดถ้ายังต้องเจอกับไอ้หาตุ้ยอยู่ ไม่ได้การแล้วแบบนี้ผมควรจะต้องคุยกับมันให้รู้เรื่อง เราควรจบเรื่องเหี้ยๆนี่สักที ไม่อย่างนั้นผมอกแตกตายเพราะความโมโหแน่ๆ ไอ้ตุ้ย
ว่า
รถวิ่งออกมาจากบ้านได้ระยะหนึ่งแล้ว ผมที่ทบทวนคำพูดตัวเองเงียบๆสักพักก็เริ่มบทสนทนากับไอ้คนที่กำลังขับรถด้วยอารมณ์ดีสุนทรีร้องเพลงบ้าบอคอแตกของมันอยู่ คนโดยเรียกชื่อก็ขานรับเบาๆเพราะก็ใช้นิ้วกดลดเสียงเพลงที่ปุ่มปรับระดับเสียงบนพวงมาลัยรถ มันหันหน้ามองผมเพียงแวบเดียวไม่เห็นว่าผมยังไม่พูดอะไรต่อ
มีอะไรทำหน้าเครียดอย่างกับคนตาย
มึงอาจจะตายคนแรกก็ได้นะ
กูคนแรกแล้วมึงคนที่สองใช่ไหม
กุนตีนใช้มือผลักหัวไอ้คนกวนประสาทได้ตลอดเวลาอย่างแรงไปหนึ่งทีจนหัวมันกระแทกขอบกระจกรถฝั่งขวา แต่ก็ไม่ได้ทำให้มันเจ็บมากมายอะไรนักหรอกเพราะมันก็ยังไม่ได้โวยวายอะไรออกมานอกจากหัวเราะชอบใจไม่น่าจะเป็นพวกเอ็มแน่ๆเลยซาดิสอะไรเงี้ย
ตกลงเรียกกูทำไมมีอะไรพูดมา
คือ
ลีลา
คนขับรถอยู่ถอนหายใจออกมาเสียงดังเพราะก็ยื่นมือมาผลักหัวผมคืนแต่มันก็ไม่ได้ผลักแล้วปล่อยนะ มันจะค้างมือข้างนั้นเอาไว้บนหัวผมอยู่ โยกไปมาอย่างที่มันชอบทำเวลานึกหมั่นไส้อยากจะแกล้งมัน
จะพูดเรื่องวันนั้นใช่ไหมวะ
อือฮึอือฮึ
คิดมากทำไมวะ เรื่องแค่นั้นเองมากกว่านั้นก็ไม่ต้องคิดมากหรอก
เอองั้นมึงก็เลิกกวนตีนกูสักที
ได้แต่
ตอบว่าได้แล้วมีคำว่าแต่กูควรจะไว้ใจมึงได้ไหมเนี่ยไอ้นี่แม่งลีลาเยอะด้วยสิเวลาที่มันถือไพ่เหนือกว่าไม่ให้กูเลี้ยงข้าวเลี้ยงหนังก็ใช้ทำรายงานแทนเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนตลอดจะเอาอะไรฮะว่ามา
จูบกันอีกครั้งได้ไหมวะ
ไอ้เหี้ยตุ้ย แล้วที่น่าโมโหไปกว่านั้นก็คือ
ว่าไงจะแลกไม่แลก
กูก็ยอมทุกที สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ถ้าใครฟังถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไก่คนนี้ด้วยนะครับผม นะครับนะครับนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio